พิยุจังหวะพิยุวางปล่อยวอมีเสียงผู้หญิงแทรกมา ในไลฟ์ได้ยินป่ะได้ยินบอกพิมพ์หน่อยว่าเสียงผู้หญิงแทรกมาจังหวะพิยุปล่อยวอ
ใครได้ยินพิมพ์บอกหน่อยนะ
โอ้โห
ขนลุก
ไอ้เหี้ยแล้วกูมาย่างหมูแดกด้วย
เอาแล้ว
ขอโทษนะครับผมไม่รู้
ขอโทษ
ผมไม่ได้เจตนานะครับ
ไม่เจตนาจริงครับผมเอาหมูมากิน
แค่จงใจ
โอ้แม็กมึงพูดไป แล้วย่างหมูพอนะไอ้เหี้ยย่างปิดทางเข้าบ้านเขาอีก
ใช่
น่ากลัวใช่ครับน่ากลัวครับ
พี่เสียงใครร้องพี่
เฮียมา
เฮีย เฮ้ยเงาดำพี่ เฮียดำปื้อเลย
เขามีแต่ดำปีดำปืออะไรพี่
เฮ้ย
ตุ๊ดไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรพี่ใจเย็น
พี่
เมื่อกี้ข้างเสา
พี่ดูก่อน
โอ้ย
ไหวไหมพี่
สตินะสตินะสตินะ ตูนตัวทุบปากไว้ ปักเลยปักดินเลยปักดินเลย
โอ้ยเหี้ย มาอย่าออกสื่อสารออกมาสื่อสารเลยครับ
เดี๋ยวนี้
ทิ้งผมอยู่คนเดียว
ไปไหน
โหพี่ผมเกือบโดดลงน้ำ
อยู่นี่อยู่นี่ ไอ้เหี้ย
ผมเกือบโดดลงน้ำแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดังเลย
ไอ้เหี้ยกระเบื้องหล่นมาเสียวหัวเสียวหัว เสียงเงียบไปหมดเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยในบ้าน
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระแม่ธรณีอยู่บ้านพิเรนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาที่นี่ วันนี้ข้าพเจ้ามาเยือน ขอให้วิญญาณเจ้าของบ้าน
พี่โอ
ฮะ
มีงู
ไหน
ไหน
นี่ไงเห็นไหมเขียวๆอ่ะ
เอ้ยได้งู
นี่ไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
มีงูพี่
งูงูงู
งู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 
เกา งูเกาหรือเปล่า
งูควายมันไปดูเลยเหี้ย
งูเกาหรือเปล่า
ไม่ใช่มึงลองซูมไฟดู ลองซูมไฟดูเขียวเลย
โอ้ยเหี้ยจริงๆด้วยโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยงู
เห็นเปล่า